สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย พิธา ร่วมกาล่าดินเนอร์ Time หนึ่งร้อย Next ขอมอบรางวัลเกียรติยศนี้ให้คนไทยทุกคนที่สร้างปรากฏการณ์เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม เตรียมเดินสายพูดคุย บรรยาย เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย หรือเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ตามเวลาท้องถิ่น นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษา หัวหน้าพรรคก้าวไกล เข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ Time หนึ่งร้อย Next ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในโอกาสที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต นายพิธากล่าวว่า เหตุผลที่นิตยสารไทม์จัดอันดับเข้า หนึ่งร้อย รายชื่อ อันทรงเกียรตินี้ น่าจะมาจากปรากฏการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งพี่น้องชาวไทยทั้งในประเทศและทั่วโลก พากันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเป็นจำนวนมาก แสดงถึงความต้องการการเปลี่ยนแปลง แม้สุดท้ายพรรคก้าวไกลที่ได้รับชัยชนะ จะไม่ได้เป็นรัฐบาลตามเจตจำนงของคนส่วนใหญ่ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ตาม สิ่งที่ผมภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา ผมเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เลย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียว มันเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักรู้และตอบแทนกลับไป ให้ประชาชนคนไทยที่เขาส่งเสียง ต้องการความเปลี่ยนแปลง เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีคนไทยจากทั่วประเทศและ เก้าสิบ กว่าประเทศ ถ้าผมจำไม่ผิด ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถึงแม้จะใช้เวลาน้อย ถึงแม้เว็บไซต์กกต.จะล่ม คนยังมาใช้สิทธิ์กันถล่มทลาย นายพิธากล่าว นายพิธากล่าวว่า ตนหวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้ง อย่างน้อยยังรู้สึกว่าเขาหันกลับมามองที่ประเทศไทย ว่ามันก็มีการเมืองแบบนี้ ด้วยเหตุนี้การเดินทางมาสหรัฐครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การมาร่วมงานของนิตยสารไทม์ แต่ยังเดินทางมาขอบคุณพี่น้องคนไทยในต่างแดนที่ช่วยกันออกมาลงคะแนนเลือกตั้งในรอบที่ผ่านมา และต้องการใช้เวลาพูดคุย สอบถาม เพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับคนไทยในต่างแดน รวมถึงการพบกับชาวต่างชาติที่มีศักยภาพและความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยนายพิธามีกำหนดเดินทางไปวัดพุทธไทยถาวรวนาราม เพื่อเคารพสักการะไหว้พระและพบปะพูดคุยกับคนไทย ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในหัวข้อ Moving Forward Thailand Asia and Beyond ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม และร่วมวงพูดคุย Fireside Chat with พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ในฐานะศิษย์เก่า เอ็ม ไอ ที กับบรรดานักศึกษาไทยที่อยู่ในเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม